สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราพามาทำ เอ่อ ของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ จะว่ายังไงดีของตึก ก็ สำหรับเป็นโมบายค่ะโบมาโมบายเออนึกคำบอกแล้วนึกว่าบอกเป็นโมบายค่ะไว้สำหรับตกแต่ง แขวนอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับวันคริสต์มาสนะคะ ง่ายๆค่ะก็หากิ่งไม้ค่ะกิ่งไม้แบบนี้นะคะ ไปหาแบบว่าตาม ในสวนก็ได้ในสวนหรือว่าข้างทางที่มีต้นไม้เยอะแล้วไปตัดออกมาสักกิ่งหนึ่งนะ ก็จะตัดออกมาอย่างเงี้ยค่ะกิ่งนะคะ แล้วก็จะเอา เอาของพวกเนี้ย ห้อยนะห้อยให้มันดูแบบสวยๆน่ารักอะไรเงี้ย ผมมีลูกกระดิ่งอยู่ลูกหนึ่งเดี๋ยวก็จะเอาใส่แล้วห้อยลงไปด้วย เนี่ยนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ เอาหักอีก ไม่เป็นไร นี่ค่ะ จะห้อยไว้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะไปห้อยตรงหน้าต่าง ไว้ตรงหน้าต่างแล้วเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูอีกทีนะคะว่าว่าห้อยตรงหน้าต่างแล้วมันสวยขนาดไหนนะ เนี่ยค่ะทุกคนเนาะมาแขวนไว้ตรงหน้าต่างในห้องนอนนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวก่อนนะ มันมองไม่เห็นเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าผ้าม่านโอก็สีแดง และไอไอโมโมบายอะมันก็สีแดงอะ ดูดิเนี่ยนี่นะ เห็นไหมไอที่เขาเอากิ่งไม้อะ กิ่งไม้ โอ้ยมืดตึ๊บเลยอะ เพราะในบ้านมืดมากค่ะ ข้างนอกสว่างแต่ว่า วันนี้มืดมากเลย เนี่ยค่ะ ที่ข้างบนเห็นไหมเอากิ่งไม้นะ เราก็เอามาทำเป็นโมบายอะ ก็ห้อยไว้อย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวโอจะเอาผ้าม่านออกก่อนนะคะแล้วโอจะให้ดูอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ กิ่งไม้โมบายทำได้ง่ายๆค่ะ ทำเองได้ง่ายๆ โอพยายามจะถ่ายยังไงให้แบบว่าให้เห็นชัดๆเนาะ เนี่ยค่ะ ก็ใช้ ห้อย ที่ริมหน้าต่างได้แบบว่า สวยๆเก๋ๆเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว โมบลาโมบายคริสต์มาส ห้อยหน้าต่างได้อะ